สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับผมกับ โน้ตบุ๊กนะฮะ ก็ลงโปรแกรมให้พี่ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ปรากฏว่าพี่ลูกค้าไปเล่นได้สักครู่สักพักอะไรอย่างเงี้ยสองวันสามวันแล้วโปรแกรมมัน error นะฮะ ผมก็เลยเอามาตรวจสอบนะครับผมก็ ก็หลายวันแล้วนะนี่ก็ประมาณ สามสี่ วันแล้วแหละที่ผมแอบเปิดเล่นนะฮะ แอบเปิดเล่นประมาณครั้งละ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ผมก็จะมีเวลาประมาณนั้นแค่นั้นพอ นะ เพราะว่า ซ่อมเยอะนะ ซ่อมงานซ่อมมันใช้เวลาเยอะก็เลย test ให้ได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะ กลางคืนก็ไม่ไหวแล้วครับ พักนะ พักสมอง วันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับ ก็เสียบปลั๊กที่คอมแล้วนะฮะ ก็จะทำการเปิดเครื่องนะ เปิดเครื่อง อันนี้แบบ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเปิดเครื่องกัน ขึ้นไหมปลั๊กหลวมแน่ๆเลย เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวไปดูปลั๊กสักครู่ครับ อ๋อ ลืมเปิดสวิตช์นะครับผมนะฮะ ก็เปิดเครื่องนะครับ อันนี้แบบ ไม่ได้ test ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ก็คือเอาวางไว้จริงๆนะฮะ คือเล่นเสร็จก็วางเลย ไม่ได้เข้าไปทดสอบไปอะไรเลย ก็วาง ก็จะเล่นเหมือนทุกวันที่เคยเล่นนะฮะ ก็เสียบ อันนี้ก็ สาย ยู เอส บี นะครับผมก็เป็น Receive แล้วก็ ตัวของ Wireless นะฮะ Simulator นะครับผมนะฮะนี่ครับ Receive เข้ากับ Wireless นะฮะ วิทยุเราก็ไม่ต้องไปต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ นะฮะ แล้วเราก็ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะทำเหมือนที่เราเคยเล่นประจำประจำนะฮะไอ สายตัวเนี้ย นะสายตัวเนี้ยเราจะไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ยู เอส บี นะฮะไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ของเราไม่ได้ใช้งาน อะไร ไม่ได้ใช้งานอะไรก็คือไม่ได้ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นอะนะฮะ ที่ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดก็ได้ จะถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้แล้วแต่เราอะครับ แล้วแต่นะ เปิดวิทยุนะครับผมเปิดวิทยุขึ้นมานะครับก็ เข้าไป Phoenix Rc นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็ Start Phoenix Rc เหมือนเดิม ดูนะครับว่ามันจะ เพี้ยนไหมอ่า โอเคนะครับ ก็ no no นะครับ no โอเค มาทดสอบบินกัน Simulator นะครับอ่า สามสี่วันแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงก่อนนะฮะ เอ เอาไงวะเนี่ย เพิ่มเสียงไหนวะ อันนี้ก็ลองดูสิ อ๋อ เอาเอ้ยหอไปแล้วหอไปแล้ว นะ ก็เล่นได้ปกตินะฮะนี่นะฮะผมก็ทดสอบให้คุณพี่ลูกค้านะฮะก็ ลงโปรแกรมไปแหละแต่ที่ว่าเอ๊ะมันไม่จำค่าก็เลยงงๆก็เลยขอเอาไว้ก่อนนะ ก็ทดสอบดูนะครับก็ปกตินะนี่ ก็น่าจะ สามสี่ วันแล้วแหละฮะเครื่องนี้นะผมเอาเอาไว้นะ โอ้ยนะฮะ มองเห็นไหมเนี่ยมืดตื้อๆเลยมั้ง มองเห็นไหมเอ่ย เพิ่มแสงหน่อยเผื่อจะมองเห็น นะก็แสงมันสะท้อนแสงมันย้อนนะเล่นนอกบ้านนะครับผม ก็ เอ่อ อะไรนะ display เหรอ จำไม่ได้ละ controller อ่ะเดี๋ยวผมเอา controller ขึ้นมาให้ให้ชม นะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูสัก สักหน่อย อ้อยนะฮะ ก็ฝึกบิน ในคอมพิวเตอร์นะครับฝึกในนี้ได้ของจริงก็เล่นได้ครับ มันเป็นโปรแกรมจำลองนะครับมันก็อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันก็จะได้ให้ความสมจริงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมให้ เก้าสิบ เลยนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรื่อง ความไวการตอบสนอง แล้วก็ ของจริงมันก็จะ มีลมมีแดดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันแล้วก็อาการของฮอนะครับ ของฮอที่ที่เราเล่นนะฮะมันจะไม่เหมือนกับในโปรแกรมฝึกบินนะฮะแต่ก็ได้ใกล้เคียงนะต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงมากๆนะครับ ก็ถ้าของในคอมเนี่ยถ้าเราเล่นแล้วแบบ พิ้วแล้วอะนะฮะของจริงก็ได้เลยนะครับ ของจริงก็เล่นได้เหมือนกันนะก็พิ้วได้เหมือนกันนะฮะก็จะ เขาเรียกอะไรนะ ก็จะจับน้ำหนัก พักใหญ่ๆเหมือนกันนะฮะ นะ เขาเรียกอะไรนะ aileron elevator เนี่ยจับอาการนะว่าฮอมันไวมันช้าขนาดไหนคันเร่งขึ้นลงมันตอบสนองประมาณไหนนะ นะแล้วก็มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเราด้วยนะพวกมอเตอร์ speed servo นะฮะสำคัญมากตรงนี้นะครับฮอจะเล่นหนักๆได้ของต้อง ถึงพอสมควรนะ นะจะเล่นอะไรประมาณเนี่ย servo ต้องได้นะมอเตอร์ speed นี่ต้องต้องต้องได้เลยนะฮะ ถ้ามันไม่ไหวก็ไม่สามารถจะทำท่าต่อเนื่องได้นะฮะมันไม่ได้ครับ นะ นะ อะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่เก่งหรอก สาม ดี นะ ปูปูปลาปลาไปงั้นแหละนะฮะก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดจะเล่นจริงจังนะเพราะว่ารู้ตัวเองฮะเพราะว่าการเล่นฮอ สาม ดี นะมัน มันเป็นอะไรที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ชอบมันสนุกเร้าใจนะฮะแต่ว่ามันก็ถ้ามันตกขึ้นมาก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะซึ่งตัวผมเองก็รู้ตัวเองว่าไม่ไหวนะก็ก็เลี่ยงนะพยายามเลี่ยงตลอดเลยนะ แต่ก็แต่ก็ยังแต่ก็เล่นแบบพื้นฐานธรรมดานะไม่ได้แบบไม่ได้แบบเต็มร้อยนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงนะเพราะเราตกทีนึงก็หลายตังค์อยู่นะฮะ แต่ถ้าเราตังค์เหลือตังค์เยอะก็แล้วชอบอยู่แล้วนะนะก็ ก็เล่นไปนะครับก็ก็จัดไปนะมัน บางคนบินฮอปเดินทางบินอะไรเงี้ยมันเบื่อนะฮะมันไม่เร้าใจมันไม่ตื่นเต้นนะมันแบบอ๋อต้องมีหงายท้องต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหงายท้องตีลังกา หรืออะไรประมาณเนี่ยมันก็จะ มันทำให้เราแบบไม่ไม่เบื่อนะมันเป็นการเล่นที่ไม่เบื่อนะไม่จำเจนะ นะ ก็อันนี้เล่นให้ดู นะเทสเครื่องไปในตัวนะครับ นะเทสเครื่องไปในตัวนะผมก็เล่นไม่เก่งหรอก พอขำๆพอสนุกสนานนะครับ ถามว่าอยากเล่นเก่งๆไหมก็ก็อยากก็อยากเก่งกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าเรารู้ตัวเราเองนะเพราะว่า <laughs> ก็จะเก่งได้ก็หมดอีกเยอะนะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราบินไม่ตกอะไหล่มันช้ำนะพวก mechanic มันหลวมมันคอนเราก็ต้องซื้อเปลี่ยนนะฮะนะ ประมาณนั้นครับแต่มันก็กว่ามันจะหลวมกว่าจะคอนมันก็ใช้เวลานะฮะ ก็มันก็ใช้ตังค์อยู่ดีนะฮะใช้เงินเยอะนะฮะ การเล่น สาม ดี นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับการบินฮอปเดินทางแล้วก็ฮอปเดินทางก็ อายุก็จะยืดกว่านะฮะ โอกาสที่ mechanic หลวมหรือ หมดเสื่อมสภาพเนี่ยก็ช้ากว่านะฮะเพราะว่าฮอส่วนใหญ่แล้วโรงงานเขาออกแบบออกแบบให้ให้เล่น สาม ดี นะก็คือรับ รับ รับแรงแรง แรงกระแทกแรงอะไรเงี้ยได้เยอะนะฮะพอเราแบบอย่างเงี้ย นะ มันรับมันรับได้เยอะนะฮะชิ้นงานมัน ออกแบบมาดีนะพวกลูกปืน พวก rotor head นะวัสดุของเขาค่อนข้างดีนะฮะเขาออกแบบให้เล่น สาม ดี นะแต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่เล่น สาม ดี เอามาฮอปเดินทางมันก็ก็ก็ยิ่งทนไปใหญ่นะฮะ นะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ก็ก็มาทดสอบบินให้ดูนะฮะทดสอบไอใช้งานคอมพิวเตอร์นะว่าเออมันปกติดีนะ วิธีการจะเปลี่ยนสนามนะเปลี่ยนสนามให้เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยเปลี่ยนวิวเนี่ยไอสนามเนี่ย change change อะไรเนี่ยแหละนะ เนี่ยเราก็เลือกวิวได้นะจะเล่นวิวไหนเราก็เล่นเนี่ยนะ จะเอาวิวนี้เอาวิวนี้หรือเอาวิวนี้ นะอันนี้สนามจำลองหน่อยให้เราเล่นนะนี่ นี่ เยอะแยะเลย ตัวอย่างสักอันอันนี้ก็ได้ทดสอบ นะครับ นี่ นะกดตัวเนี้ยอันที่สามเนี่ยครับ อันที่สอง <coughs> อันที่สองก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเฮลิคอปเตอร์นะครับอันที่สองนะครับ ก็ คือถ้าเราเล่นฮออยู่แล้วอ่าก็จะขึ้นคำ ก็จะขึ้นมาให้เลยเลยเป็นเฮลิคอปเตอร์นะเนี่ย นะเป็นฮอให้เราเลยนะครับ เฮลิคอปเตอร์ นะฮะจะเล่นสเกลอ่าถ้าสเกลก็ double click เข้าไปนะครับตึกตึกเห็นไหมครับเป็น scale scale เต็มไปหมดเลย นะ Airwolf ก็มี Agusta อะไรไม่รู้ อ่ามีไม่กี่ลำนะสเกลนะ อ่าอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ได้ อยากเล่นตัวไหน อ่าอยากเล่นตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูอีกมีอะไรอีก performance ประเภทเครื่องยนต์เนี่ยก็ double click เข้ามานะครับเนี่ย เครื่องยนต์เต็มไปหมดเลยฮอฮอเครื่องยนต์นะฮอเครื่องยนต์ มีอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวนี่ สเกลนี่ลงน้ำนี่สเกล บี โอ หนึ่งศูนย์ห้าอะไรเนี่ย นี่ มีให้เราเล่นเยอะเลยอันนี้คือประเภทคอปเตอร์ ถ้าเครื่องบินก็มาหัวข้อ Airplane แค่นั้นเองครับนี่ double click ตึ๊กตึ๊ก จะไฟฟ้า scale อ่า electric scale แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเหมือนเครื่องบินน้ำด้วยนะฮะ สเกล อ่าสเกลก็มี จะเป็นเครื่องยนต์ก็มีแต่ถ้าเราเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เต็มไปหมดเลยทีนี้ทั้งฮอทั้งเครื่องบินเลย เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นเล่นหอลำนี้ อ่าทีนี้ก็ไม่ตัดละก็คือ Throttle Hold เราก็ตัดออกไปนะนี่กลางล้อ เพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับแอดบินไปทีโอ้ scale scale ในคอมนี่บินยากกว่าของจริงนะ มันหน่วงมัน อืดมันแบบบอกไม่ถูกเลย เอาง่ายๆถ้าเล่นในคอมได้นี่ของจริงนี่หมูเลย นะโอ้ดูดิดูหางหางมันจะไม่กัน อ่า อ่าอันนี้ก็เป็นสเกลเดี๋ยวผมกลับไป stunt เหมือนเดิม Performance Electric นี่ ดับเบิลคลิกเข้าไป คลิก คลิก Electric อ่า ในโปรแกรมฝึกบินแนะนำให้เล่นลำใหญ่ๆนะครับ จะได้มองเห็นได้ชัดเจนนะฮะ เอช ดี ไปเลย โอ้ <laughs> กระจาย อันนี้เล่นให้ดูเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห เอ้ย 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 หางชนแล้ว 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 เห็นไหมครับ เล่นได้ปกตินะฮะ ไม่มีปัญหาครับ นิ่งจริงๆ โอ้ย หัวทิ่ม หัวทิ่ม นะฮะ นี่นะครับ ที่เขาเล่นกันก็ เนี่ย จำจำเข้ามาครับ ก็ประมาณนี้แหละ ชึบ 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 ไปไหนไม่รู้นะ ไปแล้วนั่น เอาดิ อ่า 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 เอาไงต่อวะ ฮึบ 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 ออน ออน อืม ไปไหนแล้วไม่รู้ มองเห็นไหมเนี่ย อุ้ย มองเห็นไหมเอ่ย มืดตื้อๆเลย ครับ ก็ปกติแล้วครับ